สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปายสู่ผู้สู่คนครับพร้อมกึ่มบรบือเขยบึงกาฬคือเก่าพี่น้องกับเมนูหอย หอยบิดครับพี่น้องอีกอย่างหนึ่งหอยยังบุนี่ หอยยังบุครับนี่ ซื้อมา3 โล 3 โล 100ครับมาแซ่บๆกันพี่น้องกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ผักกับ มะระยอดมะระพี่น้อง บักทั่ว กับผักกาดขาวครับมาแซ่บๆกันครับ ใส่ซ้อนนี่ล่ะ ปีอู้ ใส่ซ้อนถั่วดอก อันนี้เขาเรียกว่าหอยหยังเนี่ยหอยตลับ เนี่ยมันจะเป็นปึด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 พี่น้อง ผมมอมลมแล้ว จิ้มซีฟู้ดใส่พี่น้องพี่ แซ่บ ครับ หอยตัวใหญ่มาก ตัวนี้พี่น้อง มะระขี้นกเอ้ยยอดมะระ ผมมอม แซ่บ อันนี้หอยตลับนะครับ หอยตลับกับหวาน หวานแซ่บ ตัวนี้ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด เรียบ ฮ้อน บ่ไหวดอกพี่น้อง ฮ้อนแท้ กินหอยแรงดี ตัวนี้ 3 โล 100 ปุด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 เลย โอ้ เผ็ดอีหลีพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด ป๊าด ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ตัวนี้พี่น้อง หอยตลับ เผ็ด แซ่บ พี่น้อง ปุดปุดปุดเลย ตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง เผ็ด อิ่มบ่ครับ หวาน คำสุดท้าย เผ็ด โอ้ อิ่ม แซ่บนำพี่น้อง แซ่บ แซ่บ ใผอยากกินก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองไปซื้อกินเบิ่งนะครับ แซ่บอีหลีครับ หวาน อันนี้หอยกับสลัดมั้งครับ อันนี้หอยบิดพี่น้อง ตัวนี้เหลือ กินบ่เบิดพี่น้อง เอ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับ กึ่มบรบือเขยบึงกาฬพาชิมด้วยครับ พี่น้อง ถ้าเบิ่งรอคลิปหน้าว่าเป็นเมนูหยังเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ